รถคันนี้ราคาหายไปเป็นล้านเลยครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ใช้ดีคันหนึ่งขับง่ายนะครับ แล้วก็นั่งสบายด้วย รถคันนี้คือ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic Model ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ครับ ราคาก็จาก สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ และรถคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลครับ ต้องบอกว่าวิ่งมาไม่เยอะเลย แล้วก็ สีเนี่ยถูกใจผมมากเลยนะครับ เป็นสีแดงเขาเรียกว่าคลาสสิกในความเป็น Mercedes-Benz นะครับ มาเรามาดูรอบรถกันว่ารถคันนี้มีตำหนิอะไรบ้าง แล้วก็น่าใช้ไหมนะตามมาดูกันเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นวิ่งมาไม่เยอะครับ มาดูสภาพสีสันต่างๆของเขากัน ตัวสีค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็สมบูรณ์ดีนะครับนี่ตรงนี้ไม่มีแตกนะนะ สวยงามนะครับ สังเกตที่กระจกมองข้างนะครับ ไม่ค่อยมีรอยสะเก็ดหินด้วย ก็เป็นไปได้ว่ารถคันนี้จะถูกใช้งานในเมืองเป็นหลักเนาะถ้าวิ่งต่างจังหวัดนะ ผมบอกเลยวิ่งสักพันสองพันกิโลสะเก็ดหินก็ใส่หน้ารถใส่กระจกมองข้างนะครับ อาจจะเป็นรถที่วิ่งใช้งานในเมืองเป็นหลัก ดูตัวล้อ ล้อไม่มีเบียดเลยนะครับ ยางเป็นยางปลายปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยางลึกๆนะครับ แล้วก็ยางจะเป็นยาง run flat นะครับอ้าว run flat คืออะไร ใช่ป่ะ run แปลว่าวิ่งแฟลตก็คือศูนย์ก็คือยาง run flat เป็นยางที่สามารถวิ่งได้ในสภาวะที่ไม่มีลมยางพูดง่ายๆนะยางแตกนะครับ ลมรั่วหมดยังสามารถวิ่งได้อยู่ วิ่งได้ไกลด้วยหลายสิบกิโลข้ามจังหวัดได้เลย ความเร็วก็อย่าไปวิ่งเร็วแล้วกันวิ่งสักสี่สิบกำลังดีนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ สภาพคือสีสวยไม่มีเบียด ไม่มีเฉียด ไม่มีชนนะครับ ชิ้นงานไม่มีแตกเลยสังเกตด้านล่างด้วย ที่สำคัญคันนี้จะมี panoramic sunroof ด้านบนให้มาด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถนะ แล้วเราไปดูรูปพรรณด้านหน้าของเขากันนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ โอเคนะ ขอเปิดฝากระโปรงรอไว้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค นี่ครับไฟเลี้ยว ไฟ daylight นะครับ ไฟส่องสว่าง อันนี้โคมไฟของเขาจะเป็นไบซีนอนนะครับ ไบซีนอนก็คือไฟเอ่อไฟต่ำไฟสูงอยู่ในโคมเดียวกันสว่างมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ด้านหน้าอ่ามาดูสภาพสีกัน ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมสภาพสวยงาม เนี่ยสังเกตตรงเนี้ย เออเวลาซื้อรถอะต่อให้รถทำสีมาใหม่อะแต่ตรงเนี้ยมัน เขาไม่ค่อยเก็บอะไรกันนะ ส่วนมากเขาจะใช้ของเดิมนะ เพราะฉะนั้นสังเกตตรงนี้ว่าคราบแมลงคราบหินเยอะไหมนะครับ อย่างนี้ก็คือไม่มีเช่นกัน ก็คือรถคันนี้เป็นสภาพแบบไม่โดนเก็บสีอะไรมาหรอกนะครับ น่าจะเป็นการวิ่งในเมืองเป็นหลักอย่างที่ผมสันนิษฐานเอาไว้นั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับ รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด สองพัน ซีซี นะครับผมนี่เลยพละกำลังก็ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์เป็น Dual Clutch นะครับ เจ็ด Speed นะครับ เกียร์ Dual Clutch เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทานนะ Mercedes-Benz ก็คนนิยมเป็น Dual Clutch กันนะครับ เขาบอกว่าทนสุดๆเลยล่ะนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ดูได้เลยนะครับนี่ครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ แผงข้างนะครับ ไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เช่นกันนะครับ ไม่มีแกะขันไขใดๆไม่มีไขเลยนะครับ เดิมๆนะโหใช้ได้เลยนะครับ อ่านี่ serial นะครับ เห็นไหมครับ คมๆชัดๆ สังเกตตรงนี้ไว้นะครับ เออแล้วก็หมั่นเอามาเทียบกันนะครับ เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเลขที่ถูกทำมาโดยโรงงานนะครับ มันก็ต้องอะไรนะขนานแล้วก็คมด้วยนะครับ เคยไปดูรถให้เพื่อนคันหนึ่งนะ เพื่อนอยากได้รถคันหนึ่งผมไม่มีหรอก ผมก็เลยต้องไปดูให้เขาเขาจะไปซื้อที่อื่น ก็เพื่อนกันก็ต้องดูนะครับ ดูไปดูมาอ้าว serial หายนะก็เลยบอกว่าเพื่อนใจเย็นไปซื้อที่อื่นนะ คันนี้ใจเย็นเอาไว้ก่อน ไปหาคันอื่นเดี๋ยวไปดูให้ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องระวังนะ เรียนตามตรงไว้ อ่า แล้วก็ด้านนี้ครับ กระจกนะครับ ตรงนี้จะมีลายเซ็นนะครับ หลักก็จะมีสองคนนะก็อตลิบเดมเลอร์นะครับ แล้วก็คาร์ลเบนนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นก็อตลิบเดมเลอร์นะครับ อ่า มาดูนี่นะครับ อันนี้ต้อง present เลย Mercedes-Benz เป็นเจ้าแรกนะครับ ที่คิดค้นนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบสองชั้นสวยไหมครับ เยี่ยมจริงๆนะครับ สวยๆนะครับ อ่ามาดูสภาพภายในกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่แผงข้างนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะโอ้อันนี้ก็จะสวยงามมากๆเลยครับ เห็นไหมไม่มีปุ่มลอกเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีลอกเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หลุดนะคุณผู้ชมมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าตรงนี้มันปรับไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ครอบมาให้นะครับ ไม่ได้หลุดหายนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีแต่ผมให้ดูนะครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยนะครับ สมบูรณ์มีลำโพง tweeter ให้มาด้วยนะครับ สภาพเบาะนี่นะครับ เบาะนะครับ ก็จะผสมผสานนะครับ นี่นะครับเราจะเดินด้ายแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียก Dinamica Microfiber นะครับ เวลานั่งตอนรถจอดกลางแดดก็จะไม่ร้อนเนาะเออ มาดูเบาะดูแผงข้างก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าเบาะสวยงามนะครับ เข้าในด้วยนะครับ เหมือนกันด้านหลังก็จะเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็มี Dinamica Microfiber เข้ามาด้วยนะครับอ่ามาดูทางด้านนี้ต่อเลยนะครับ เปิดเข้ามา นี่เลยแผงข้างเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลย มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับคุณผู้ชมมันปรับไม่ได้เบาะหัวเนี่ยเพราะว่าทำไมรู้ป่ะก็ดูสิหัวมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม มันปรับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนาะเออนะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะเพราะมันปรับไม่ได้นะครับโอเคนะ แต่ตรงอื่นปรับได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือฝั่งผู้โดยสารเนี่ย ก็มี lumbar support ให้มาด้วยนะครับ ดูคอนโซลนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูเบาะนะครับ สวยงามนะครับ อ่าเปิดประตูบานหลังต่อเลยผมบอกแล้วไมล์หกหมื่นนะใช้ถนอมด้วยนะครับเนี่ย สภาพแผงข้างนะด้านหลังสวยงามดูเบาะด้านหลังต่อเลยนะครับ สวยงามเลยนะ โอเคมาดูฝาท้ายกันต่อ ฝาท้ายเนี่ย ก็จะมีปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยเพราะรถประเภทนี้มันจะกรองนะเอาฝุ่นเอาโคลนมารวมกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีปัดมาให้อ้าวแล้วกล้องไม่มัวเหรอบอกอย่างนี้ครับ Mercedes-Benz เห็นไหมครับนี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม กล้องจะถูกซ่อนอยู่ใต้ฝาครอบนะครับจะถูกเปิดออกมาใช้ต่อเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังเท่านั้นนะครับแบต จี แอล เอ สองห้าศูนย์นะครับการตกแต่งก็จะเป็นโครเมียมยาวเลย เนี่ยนะไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี สวยงามเลยนะครับสวยไหมตากล้องสวยไหมสวยเนาะ ดีไซน์แบบเข้าใจเรียบง่ายเลยนะครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดขึ้นมานะครับ ที่เก็บของทางด้านหลังนะครับนี่พรม จี แอล เอ นะครับ เปิดขึ้นมาดูสภาพพรมก่อนเวลาไปซื้อรถต้องดูสภาพพรมข้างใต้เป็นหลักนะสภาพของตัวรถนะครับ เปิดขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับช่องเก็บของไฟฉุกเฉินแท่งลากจูงนะครับทำไมถึงไม่มียางอะไหล่ทำไมไม่มีล้ออะไหล่อย่างที่ผมแจ้งไป ยางเป็นยาง run flat เนาะ run flat คืออะไรย้ำอีกครั้งหนึ่ง run flat คือวิ่งได้แม้ไม่มีลมต่อให้ยางแตกอะไรก็สามารถขับโดย ไม่ต้องเติมลมอ่ะมันแตกก็บดไปเลยบดได้เพราะยางมันหนาขอบแก้มมันก็หนาแล้วก็บดไปเลยบดไปหาร้านยางก็ได้นะครับส่วนว่า เอ่อถ้าสงสัยอยู่ว่า ขับรถปกติผมขับรถธรรมดายางเป็นยางเรเดียลยางปกติที่เราใช้คือยางเรเดียลนะครับอยากใส่ยาง run flat ได้หรือไม่ ไม่ได้ครับเพราะว่ายาง run flat เนี่ยรถที่ใช้ยาง run flat ได้ ถูก set up ช่วงล่างมาให้ใช้ได้นะครับถ้าเป็นรถธรรมดามาใส่มันแข็งกว่าปกติเอ่ยอะไรเอ่ย ช่วงล่างอาจจะพังได้นะรถทั่วไปนะอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับมาเข้าเบาะหลังกันครับตากล้อง ให้ดูสภาพเป็นหลักก่อน สวยงามนะครับ สวยงามนะครับมี ISOFIX ไว้ล็อกคาร์ซีทให้มาพร้อมนะ นี่นะครับ นี่มีที่วางแก้วเสร็จสรรพเลยนะครับ นะครับตัวเบาะแถวสองสามารถพับได้นี่นะครับการพับก็จะแยกกันนะครับ เพื่ออยากวางของแนวยาวใช่ไหม โดยสารหนึ่งฝั่งสมมุติซื้อไม้กวาดแล้วกันไม้กวาดเป็นยาวมากเลยอยากวางมาข้างหน้า surfboard อยากวางมาข้างหน้าโดยที่อยากมีคนนั่งโดยสารก็พับแค่นี้แล้วสามารถทำได้นะครับ อเนกประสงค์สุดๆนะครับมันเป็นสปอร์ต เอส ยู วี เนาะ ทีนี้มาได้เวลาผมขึ้นไปนั่งละ ขึ้นมานั่งเลยโอ้ ใครปรับเบาะไว้เนี่ยตากล้องปรับโคตรสูงเลย ขอปรับลงแป๊บนึงนะครับ อืม ขอปรับเบาะก่อนนะครับ โอเค ก็จะนั่งประมาณนี้ นี่ผมนั่งก็จะประมาณนี้ นะครับ ถามว่าสบายไหมสบายดู headroom ดิเหลือๆเพราะว่าทำไมมันเว้าขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็สามารถเปิดได้ เปิดผ้าใบก่อน เห็นไหม อ่ะ เปิดหลังคาต่อเลยแล้วกัน แสงน่าจะเปลี่ยนชัดเจนว่าตะกล้อง โอเคนะ แล้วก็เราก็ถ่ายกันแบบนี้นะ จะได้สว่างสว่างเห็น detail รถชัดๆเนาะ ให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆ อ่ะ อย่างแรกก็โชว์ไปแล้วนะครับ หลังคาโชว์ไปแล้วนะครับ ถัดมาก็อ่ะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ ช่องแอร์เนี่ยโหคลาสสิกมากๆ แล้วก็ คือ Mercedes ช่องแอร์เขาจะเป็นแนวนี้เนาะตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนาะ แล้วก็เขาก็ modify develop ให้มันดูแบบ modern ขึ้นนะครับ อ่านี้ก็ส่วนควบคุมวิทยุนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มี Auto Start Stop ไฟฉุกเฉิน Dynamic Select นะครับ ปรับโหมดขับขี่ได้นะ เห็นไหมขึ้นในหน้าจอด้วย Individual คือเราชอบแบบไหนเราก็ modify ตาม ที่เราต้องการครับ ในแต่ละภาคส่วนได้เลยนะครับ Air นะครับ แยก Dual Zone นะครับ แล้วก็มีโหมดออโต้ให้มาด้วยนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ขอเปิดดูอันนี้นะ ที่จุดบุหรี่คันนี้นะครับ ไม่เคยถูกใช้มาก่อนด้วยนะครับ detail เล็กๆนะ ผมเชื่อว่าทำไมรู้ว่า เรามาตรวจว่าเขาเคยสูบในรถหรือเปล่า คือต้องบอกว่า มันต้องมีฉากที่เขาลืมไฟแช็กอะแล้วก็ กลั้นไม่ไหวอะแล้วก็ใช้ตัวนี้จุดสำหรับคนที่สูบบุหรี่ในรถถูกไหมครับ แล้วก็ตรวจอันนี้ว่าเป็นข้อสันนิษฐานพื้นฐานว่าเคยสูบไหมแต่จริงๆก็การดมกลิ่นในรถก็มีผลนะครับ อ่าตรงนี้นะครับนี่ jog wheel เขาไปติดสติกเกอร์เฉยๆนะครับ รูปเบนซ์นะ ไม่มีอะไรนะครับเขาใช้ควบคุมหน้าจอนี่นะครับ ควบคุมหน้าจอได้เลยนะครับ สะดวกมากๆนะครับนะครับ สะดวกมากๆนะครับ เชื่อมต่อมือถือได้นะคันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เห็นไหม มี paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็นี่นะครับพวงมาลัยเป็นท้ายตัดนะครับ ท้ายตัดดียังไงดิว แต่ถ้าสมมติถ้าเป็นโยกด้านกลมๆลงมา ติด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 อ่านี่คือพวงมาลัยท้ายตัด เลขไมล์ก็หกหมื่นเนาะกระจกก็เป็นออโต้นะครับ กระจกมองข้างสองฝั่งก็เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ อันนี้สะดวกมากๆนะครับ บานใหญ่ด้วยมองง่ายนะครับ โอเคนะ สภาพโดยรวมก็ดีนะ ไม่มีเจิมไม่มีอะไรเลยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีนี่ได้ใจผมมากผมบอกเลยผมชอบมากๆนะถ้าเราดูเคยดูหนังไหมใครเคยดูหนังเรื่องแท็กซี่บ้าง แท็กซี่อ่ะที่เป็น เอ่อ ใครนะ ที่เขาขับแท็กซี่ซิ่งอ่ะนึกออกป่ะแล้วก็มี Mercedes วิ่งไล่ตามเขาอ่ะ เนาะ ที่เขาบอกว่าโอ้โหคลาสสิกมากๆเบนซ์ต้องแดงเลือดนกใช่ไหมครับนะแล้วก็ผมก็ชอบมาตั้งแต่ตอนดูหนังเรื่องนั้นแหละมันก็เป็นภาพความทรงจำนะคันนี้ก็สวยถูกใจบางคนชอบรถสีแดงอยู่แล้วนะ ถ้าคุณแม่ผมเห็นคุณแม่ผมคงชอบคันนี้เหมือนกันนะครับก็ย้ำอีกทีรถคันนี้คือ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หกหมื่น วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับและทางวิสารออโต้คาร์ของเรายังมีรถให้เลือกอีกมากมายหลากหลายคันนะครับหลากหลายสไตล์เลย รถแบบโหมีเยอะเป็นร้อยๆคันนะครับคุณผู้ชมดู Accord Camry เอ็ม จี Haval Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู มีให้เลือกครบเลยรถไฟฟ้าก็มีนะมี ไอ เอ็กซ์ ด้วยนะครับตอนนี้นะครับถ้าใครสนใจเข้ามาทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกมาลองให้รู้ไปเลยว่าตัวเองเหมาะกับรถแบบไหนสไตล์ไหนรุ่นไหนคันไหนแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถและวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ